ได้รับคำสั่งด่วน จากผู้บัญชาการ บอกว่าให้ไปเก็บชะอมมาด่วนเลย และตามด้วยมะเขือพวงไป ไปกัน เธอ เธอ ไอ้จะไข่จะไข่นี่มันคืออะไรจะไข่อะฮะจะไข่อะ แม่บอกให้เอาจะไข่ไปด้วยมันคืออะไรวะ
ฮะ
จะไข่อะ
ตะไคร้
ฮะ
จะไคร้แปลว่าตะไคร้
อ๋อตะ
ภาษาภาษาเหนือเรียกว่าจะไคร้ภาษาภาคกลางเรียกตะไคร้
เราก็คนเหนือนะ
เหรอ
ใช่
ไม่รู้
ไอ้จะไข่จะไข่เธอเนี่ยฮะ
จะไคร้แปลว่าตะไคร้เธอหาดูซิ
โอ้โหก็บอกสิตะไคร่กันเนี่ย โอ้ยเดินหาจะไข่จะไข่อะไรวะจะไข่แม่ก็บอกว่าจะไข่จะไข่ ก็มาไข่มาไข่ที่จะมา อื
ตะไคร้ภาษาเหนือ เขาเรียกตะไคร้จะไคร้
ก็ยังไงก็เราก็จะใครจะมาวะจะใครจะใครใครจะมาวะ จะใคร ปึ๊บ อ่ะ จะไข่ ภาษาเหนือเขาเรียกว่าจะไข่ไอเรากับคนสุพรรณ ตะไคร้ครับคุณแม่ยายตะไคร้ตะไคร้ เดี๋ยวเอาพริกไปด้วยเพราะว่า แม่เขาไม่ได้บอกหรอกนะ นอกเหนือคำสั่งนะเนี่ย แต่ปกติเขาจะใส่เราก็ต้องแถมไป อันเนี้ยเขาเรียกว่าเป็นลูกมือที่ดีนะ แถมเลย ไม่มีอะไรกะเพรา อ่ะได้ละ อันนี้ก็ไม่ได้สั่งนะแต่ว่าเราเก็บไปให้แถมนี่ กะเพราเธอรู้ไหมกะเพรามีกี่ชนิดสองชนิดอันที่หนึ่งก็คือในมือเนี่ยเขาเรียกว่ากะเพราขาวอีกอันนึงไม่มีตัวอย่างให้ดูเดี๋ยวถ้ามีจะบอกให้ว่ากะเพราอะไรนะตามดูนะ เธอไปกินขนมปังก่อนดิ
กาแฟฉันก็ยังไม่ได้กินจะกินเมื่อกี้ก็โอ้โหให้ถ่ายคลิปอีก
ลองท้อง เอา มามันก็ต้องทำคลิปทำอะไรเนาะ แม่เขาเก็บไปแล้วไม่ใช่เหรอไม่ใช่มีเท่าไหร่ ไปเล็กๆน้อยๆ
อืม
ยังดีนะมาตัดยอดให้แม่เขาเนี่ยมันยังออกให้มันกินเยอะเลยเนี่ย ตอนนั้นแม่เขาไม่ตัดมันไม่ออกเลย แหนม ปึ๊บ เดี๋ยวนะ นี่ ได้แล้วชะอมตามคำสั่ง แม่เขาบอกว่านี่ดูเดินมาเหนื่อยแล้วแม่เขาบอกว่าให้เก็บผักละผักละเนี่ย ร้อนก็ร้อนเนี่ยคืออะไรผักละเนี่ย ฮะ
อืม
ผักละอะไรผักละของเขาเนี่ยผักละเนี่ย
ผักละภาษา เหนือเขาเรียกผักละ ภาษาภาคกลางเขาเรียกชะอมนี่ไง
เธอก็บอกเราสิชะอมชะอมผักละผักละอะไรวะ นี่เจอละ
ผักละ
นี่ไง
ผักละมีหนาม
ผักละมีหนาม
ผักผักและ
ถ้าผักละไม่มีหนาม
ใช่
อ๋อ นี่ อ่ะ มาแล้วครับ ชะอม ภาษาภาคกลางนะผักละ ภาษาภาคเหนือนะครับนี่อย่าลืมดูนะ